สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้แหละพากินพาพี่น้องมากิน อ่อมพวงไข่ไก่จ้ะเห็นว่าอันนี้อีแม่เพิ่นอ่ะอ่อมให้เด้อจ้ะเป็นผักอยู่ที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆจ้ะแต่ว่าแซ่บคักขนาดใส่มะระขี้นกนะพี่น้องนะแล้วก็ยอดผักไซเด้อพี่น้องเด้อบักเขือเปราะมาจ้ะมามากินข้าวแลงนำกันเด้อมาแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องป้องปาย หิวข้าวแฮงจ้ะ ถ้าได้กินข้าวอยู่ ฉายเดียวคือเก่าจ้ะพระเอกมิวสิกเพิ่นบ่กินนำ เพิ่นกินบ่เป็น บ่รู้จักของแซ่บซะแล้ว อืม อืม เจ้าบักพริกค่ะ อืม ขมอำลำ อืม อีแม่เพิ่นเฮ็ดเสร็จแต่โดนแล้วจ้ะแต่ว่าอีหล่าเพิ่งกินกาแฟนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันต้องกินกาแฟก่อน มันต้องคอยซอยเฮานะพี่น้องนะกินหลายปานนี้นะ สิบห้าถึงยี่สิบนาที อืม อืม ยอดผักไส้จ้ะ หอมแดง อืม อืม เฮ็ดบ่เป็นบ่ถึงเครื่องกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อืม บักมะระขี้นกกับผักไส้ ไปนำกัน หน่วยกับยอด อืม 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 ลูกโดด อื้อหือ อืม อืม แซ่บดีจ้ะ หอม ใส่หอดผักปอกอายด้วยนี่ ผักปอกอายแม่เพิ่นปลูกไว้ถ้าเฮ็ดใส่อั่นปั้นใส่ข้าวให้อ้ายไหมจ้ะ ครับ หลายคนเด้อค่ะพี่น้อง ถามเขามา กินหลายแบบนี้เฮ็ดจั่งใดเป็นหยังคือบ่อ้วนแล้วก็ กินแต่พวกของมันของทะเลจั่งซี้บ่ย้านเป็นความดัน เบาหวานติเอาพี่น้องนะก็ย้านอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ อย่างที่บอกนะพี่น้องนะอีหล่ามีตัวซอยดีๆเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอีหล่าเคยมีอาการที่แบบวูบๆวิงๆนะพี่น้องจ้าหน้ามืดนะคะ บ้านหมุนติ้วๆนะแล้วก็ น่าจะเป็นด้วยว่าการกินของมันของทะเลหลายแล้วก็บ่ค่อยออกกำลังกายนะพี่น้องนะแล้วก็ได้มารู้จักกาแฟของตัวนี้นะคะกาแฟบีเซนอีหล่าดื่มเข้ามาจะเข้าปีที่สามกว่าๆแล้วนะพี่น้องนะช่วยในเรื่องของในระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะพี่น้องแล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทนะคะตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีอีหล่าแนะนำเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นกล่องเขียวห้าสิบห้าซองเลยนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะใครที่เน้น รูปร่างลดน้ำหนักนะคะก็วันละสองซองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ ยอดขายติดอันดับหนึ่งของเพจเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟตัวนี้นะคะ อ่า พี่น้อง คุณแม่ คุณป้า พี่ๆน้องๆทุกคน ดื่มต่อเนื่องแล้วก็เห็นผลก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ เฮ้ย ไข่มัน โอ้ย ไข่แพง กินอ่อม เราต้องกินผักหลายๆพี่น้อง อืม ให้หอดผักอีเลิศ ผักอีตู อะไรที่แม่เพิ่นปลูกในบ้านเพิ่นเก็บใส่หมดอีหลีพี่น้อง บ่ใช่แต่อันสะระแหน่กับผักติ้ว อืม เจริญอาหาร อืม แม่ไปห้อง แม่ข้างบ้าน ห้องหาผู้สาวผู้บ่าว อืม ไปกล้องเขาก็ไม่ออก อ่อมมื้อนี้นะพี่น้องมันต้องใส่เครื่องสมุนไพรครัวเรือนผักนั่นเองนะพี่น้องนะ หอม หอมแดงบักพริกโขก ตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ให้มันแน่นนะคะแล้วก็ผัก สวนครัวของเรานะคะใส่เข้าไปเด้อมันจะจังค่อยสิหอมบ่คาวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายอีแม่เพิ่นใส่ปลาแดกสองช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องส่ำนั้นน่ะจ้ะมันชูวัตถุดิบของอ่าเครื่องสมุนไพรเฮาขึ้นมานะพี่น้องมันก็หอมนัวแซ่บกลมกล่อมเด้อพี่น้องเด้อเจริญอาหารนะคะแล้วก็เฮ็ดแจ่ว แจ่วอ่าพริกป่นเฮานี่แม่พี่น้องนะใส่ตักใส่น้ำอันอ่อมใส่นิดนึงน้ำปลาผงนัวนิดนึงแล้วก็บีบบักนาวใส่ แซ่บเลยจ้ะ ไปนำกันอาหลาได้พี่น้องเอาก่อนเฮาสิจากกันไปนะคะฝากไว้อีกรอบนะคะสำหรับใครที่อ่าเป็นคอกาแฟนะคะหรืออยากจะลองดื่มกาแฟดูนะคะกาแฟตัวนี้นะคะสกัดมามีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะพี่น้องจ๋าใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบการเผาผลาญนะคะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลเด้อพี่น้องเด้อใครที่มีปัญหาในด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะก็สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้ออ่าปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นนะคะลองดื่มดูนะคะดื่มเป็นประจำทุกวันนะคะถึงจะเห็นผลอย่างต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะคะสงสัยอ่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นกล่องเขียวอ่าราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีทั้งหมดห้าสิบห้าซองเด้อพี่น้องเด้อกล่องเขียวซื้อสี่แถมสองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเอาไปดื่มเลยจ้ะห้าสิบห้าซองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า